โอ้ยนี่ครับครับเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือ
สิปรุงอีนางหอย
อีนางหอยหรืออีนางอาย
โอ้นางอายแล้วไหนโอ้ลงซื้อขอโทษ
เอาพี่น้องครับ
ซื้อว่านางอาย
มันหลงคือ
อันนี้คือ
นางอายดิ
หอยที่เราทำการแกะและก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะพ่อเนาะ
ล้างเอาหัวเอาอ่างเรียบร้อยแล้ว
เอาละพี่น้องครับวันนี้เฮาเบิ่งน้ำกัน
บ้านนี้จะผสมอี นางอายวันเถอะบ้านนี้
เนาะลงมาเลยพ่อ
เครื่องปรุงสมุนไพรนี่
ตำบ่ในสุดนี่
บ่
บ่ตำเนาะ
ต่ำดิ บ่คือวังหัน
นี่เรียกว่าที่ตำไปแล้วครับคลิปก้อนนี่ตำตัว
บ่ ต่ำตัว
มักตำไปแล้วครับ คนมักตำนี่แหละพี่น้อง
คนมักต่ำแต่ว่าอันนี้บ่ต่ำ
อุ้ย ครับผมเอาใส่ลงมา
อันนี้ใส่ทุกอย่างแหละสมุนไพรใส่แล้ว ผู้อยังหนึ่งว่าใส่หลายใส่หลายบ่แม่น
มาบ่ถือก
บ่ถือหัวหอมมันนั่นมีหยังไปเอาขนมาใส่บ่แม่น
เบิ่งไงพี่น้องครับผม เบิ่งพี่น้องครับ
ใส่บ่ถูกต้อง
มันสิเป็นอีหลาโพดเชียง
อ๋อบัดนี้
อีหลาโพดเกียงนี่อีนางอายว่า
อันนี้ครับผม
อีนางอายสิโพดเกียง
ครับบ่ถือกเนาะ
บ่ถือ
เอา
ต้องใส่พอดี
โอ้ยพี่น้องครับผมบีบน้ำ
อ้าวดีบักสมลงไปจวด
ใส่บักเวอร์ใส่บักไอ้กูนนะพ่อเนาะ
แล้วกูเด้ หมากเวอร์นี่ภาษาไทยก็เอิ้นหยังพ่อนี่เอิ้นมาเวอร์แล้ว
มาเวอร์
ถือกวะ
แม่ตัวมาเวอร์ตัว
มาเวอร์แล้วพอเอิ้นมาเวอร์
โอ้
มากูดมะนาว
มาถือบ่ถืออันนี้พ่น
มาเวอร์
พ่น
พูดน้ำปลา
จะใส่ซอสได้
อันนี้นี่ อันนี้ที่อยู่ขาว
บ่ ถือกบ่สนอกมาเวอร์ถือกตัวเนาะ
ถือ ครับผม
บอกว่าใช่ถือขึ้นเราบ่
มะกรูดมะนาว อะไรนี่เรียกเขาเรียกอะไร
เรียกมาเวอร์สิ
เรียกมาเวอร์สนอก
น้ำปลาแดกใส่ป่ะน้ำปลาแดก
ใส่
พ่นเด้อพ่นเด้อ
ต้องใส่ดิ
ตาพละ
อันแต่ว่าอันนี้กันใส่หน่อยมันเข้ม
ต้องใส่หลายๆ
ใส่หลาย
เอ็นเนื้อกินน้ำได้ละคำมันเค็มแล้วใส่เดี๋ยวไหนได้ป่ะตี
ใส่หน่อยๆนึงมันคือเข้ม
คือใส่เกลือหน่อยนึงคือเข้มมาตี
ตอนนั้นหาทางออกเลยสิ
เอา ครับผม
ว่าแดดต้องใส่
โอ
บ่ใส่บ่ได้
้ ยพี่น้องเลยสุดยอดเลย
คนเข้ากันดีวะนี่
เอาพี่น้องครับนี่โอ้หลังจากใส่ยองแล้วเราคลุกเคล้าเลย
คุกเข้ากันวันเนาะ คุกเข้ากันเลย
โอ้นางอายพี่น้องครับ
อีนางอายวันเนาะ
นี่แหละเราก้อยนางอาย
ก้อยนางอาย
เป็นยังจังว่านางอาย
เพิ่นนี่อยากอายดิเห็นบ่บนบ่ให้เห็นหน้าดิ
โอ้เพิ่นจะก้ม
ก้มเอาตะก้นให้เฮาเบิ่งวันเถอะ
โอ้หัว โอ้หน้าเพิ่นจะก้มลงไปในดินพุ่นน่ะ
หน้าเพิ่นจะก้มเลยว่าเอิ้นว่าอีนางอาย
โอ้ก็เลยเป็นชื่อของเพิ่นมา
ชื่อของเพิ่นมาแต่ไหนดิ
นางอายพี่น้องครับผมครับ
เพิ่นว่าบักหอยปังบักหอยบ่แม่น
บ่ถือก
อีนางอาย
นางอาย เอาเบิ่งไปครับนี่โอ
นางอายนี่ก้อยอีนางอาย
้ย สุดยอดเลยพี่น้องเลยพี่น้องเนาะ
ลองเบิ่งเลย
สูตรเด็ดสูตรเด็ดคือเราพี่น้องครับสูตรเด็ดที่พ่อเสาพี่น้องครับผม
อีนางอายวันเถอะ เฮาจะไปเฮ็ดเผ็ดเฮ็ดเผ็ดแล้วก็เฮ็ดบ่เผ็ด
เอา ฮะ เอ็ดแบบไหนสัน
โอ้ยผู้หญิงนึงเอาเฮ็ดเผ็ดโพด ผู้นึงเฮ็ดบ่เผ็ด
บ่แซ่บเด้ แน่
กินคนละอย่างกับเจ้ามักเผ็ด้
โอ
จะเอาใส่ไหม
โอ้ใส่ลูกโดดครับไปโลด
เอาซิมเบิ่งก็ได้เนี่ย
เยี่ยมมันกันนะพ่อเอาลองมึงดู
เอาซิม
โอ้ยพี่น้องครับผมครับนี่มาทานเลย มาบเข้าไปเป็นไรพ่อ
อันมีสมเปรี้ยวๆจักหน่อย
แซ่บบ่ดีเลย
นี่ละดีอ่ะ
มาตรฐานพี่น้องครับมาพี่น้องครับไปกินน้ำกันมาเนี่ยพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับเมนูวันนี้ก็คือก้อยนางอายนะพ่อเนาะ
มีเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง เอาเรียบร้อยดิวันนี้ นางอาย
ก้อย
เบิ่งสีสันพี่น้องครับ
ที่แรก เป็นหอย
เป็นหอยอยู่ที่แรกอ่ะ
คือว่าเอิ้นเป็นหอย บาดนี้เนาะเปลี่ยนชื่อเป็นนางอาย คือว่าเป็นนางอายหยัง เพิ่นบ่เคยให้เห็นหน้า
เพิ่นลี้ เพิ่นลี้
เพิ่นลี้นี่
โอ้ เพิ่นจะก้มหน้าเลย
ก้มหน้า